สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่หลงทางเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยครับผมและผู้ที่เป็นลัทธิเอลเลนทั้งหลายแหล่ <laughs> ก็เช่นเดิมนะเรายังอยู่ในช่วงสลิ่มเอลเลนอยู่ตอนนี้ <laughs> อะไรที่มันเกี่ยวกับนางเนี่ยผมจะปล่อยปละละเลยไปไม่ได้ปกติผมไม่เคยอัดเนื้อเรื่องหรอกครับแต่ว่าคนนี้นี่คือแม่งพิเศษใส่ไข่ <laughs> ผมจะเอาแค่ฉากคัดทรง cutscene มาให้ดูเฉยๆนะซีนที่มีนางโผล่มาผมก็อยากจะรู้ตัวเองว่าตัวเองนั้นจะเสียเส้นขนาดไหน <laughs> คุณลูกค้าคะทางเราปิดร้านให้บริการชั่วคราวนะคะ <laughs> เฮียแม่งกูพากซะเฮียเลยเสียงเบลแม่งเฮียมาก
あたし。
โอ้ย หางสภาพพร้อมจะฟาดหน้าได้ทุกเมื่อ อะไรลมอะไรหอบมาละลูก
エレン。
เอ้าเอเลนอย่างนั้นเหรออ๋อโอ้โหชุดโอ้โหโอ้โหเสื้อฮูดโอ้ขายสิบบาทกูก็เอาโอ้โหพี่ skin เฮียอะไรขายแค่สิบบาทตั้งราคาได้แค่นั้นมันให้ฟรีเถอะพี่ว่าแต่เสียงประโยคสุดท้ายเมื่อกี้มันคืออะไรวะพี่เออเออ ผมรอชุดฮูดอยู่นะโฮโยเวิร์ดนะมันดูไม่มีส้นตึกอะไรมากแต่กูจะซื้อฟังไว้นะหมีนะมึงต้องขายนะหมีนะมึงต้องขายในอนาคตข้างหน้าที่จะถึงนี้นะมึงขายราคาแค่ห้าบาทกูก็เอาอะขาย ห้าพัน บาทกูก็ซื้อเดี๋ยวกูไปขายไตให้เพราะถ้าเกิดแกไม่ขายในอีกสิบปีข้างหน้านี้แกรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเพราะถ้าเกิดแกไม่ขายแล้วก็ เอาสิ ผมบอกแล้วว่าผมเอาจริงเขาเรียกเชือดหมีให้หมีดู <laughs> กะเอาตายครับจงเบิงสักให้เต็มตาซะข้อหาไม่ขายฮูดเล่นกับใครไม่เล่นไม่ไม่กูนี่แหละเล่นกับใครไม่เล่นตอนเล่นเราเล่น I'm sorry bro it's joking man joking you know เดี๋ยวแม่งบางคนเชื่อเดี๋ยวกลับลำไม่ทันใครจะทำอย่างนี้ได้ลงคอเออพอรักจึงหยอกนะจ๊ะอีฮิ โหแกฉันไม่เคยเห็นเธอแต่งตัวแบบนี้มาก่อนเลยอะใช่กูก็ไม่เคยชุดเฮอะไรก็ช่างแต่กูจะซื้อหมดรออนาคตข้างหน้าเอหรือว่าจะเป็นธุรกิจใหม่ของวิทยา Housekeeping เหรอ ธุรกิจอะไรวะบริการส่วนตัวของนักเรียนทายาทมหาเศรษฐีจะเป็นการแอบเข้าไปในโรงเรียนเพื่อจะขโมยข้อสอบปลายภาคน่ะความคิดแต่ละอันเนี่ยแม่งโคตรจะเพ้อเจ้อแต่ว่ารูปประกอบเนี่ยแม่งโคตรจะน่ารักเลยเพ้อเจ้อค่ะกูใส่ชุดตามปกติไม่ใช่หรือไงพวกคุณคิดว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยรูปนี้ดูดูสวยขึ้นมาเลยเออรูปนี้ดูน่ารักดีผมนี่ถึงกับ เออพี่เป็นเฮียอะไรอะพี่โอ้ยเดี๋ยวนี้มึงขึ้นเฮียใส่กูแล้วเหรอวะนับวันนี้มึงเริ่มจะเหิมเกิมขึ้นไปทุกทีแล้วช่างมันไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่งานภาพมันแบบ อะไรไม่รู้แต่กูจะแคปรูปเอาไว้มองกล้องหน่อยตัวเองหนึ่งสองสามแชะอีฮิไปต่อนี่พวกคุณคิดว่าฉันจะใส่ชุด maid เดินไปทั่วเลยหรือไงอะฮะเออปกติก็เห็นใส่ชุด maid อยู่บ่อยเหมือนกันนะโดยเฉพาะ map แต่ละ map ที่จะมีตัวละคร playable คอยยืนอยู่ประจำแต่ละที่และที่ไหนที่มีเอเลนยืนอยู่เนี่ยผมจะชอบแวะไปถ่ายรูปกับนางตลอดเลยโอ้ยเฮียต้นเหตุพื้นที่กูจะไม่พอก็เพราะเหตุนี้แหละเมมเต็มยืนที่หนึ่งแต่ละทีแม่งถ่ายเป็นพันรูปไอชิบหายใครๆก็ก็รู้กันว่าทำแบบนั้นเนี่ยมันไม่เหมาะสมเอานะ อุ้ยหางทรายน่ารักทำไมหางมันดูอ้วงอย่างวะ หางมันดูอ้วงอย่างวะอ้วงจนน่ากอดมากมันน่ากระโดดเข้าจอแล้วก็กอดแม่ม อ่าสรุปแล้วเธอกำลังหาอะไรอยู่เหรอเอลเลน
お手洗いどこかなって。
ห้องน้ำร้านเราเนี่ยนะ What the fuck bro ไอหาห้องน้ำไม่เท่าไหร่แต่มาหาอะไรในใต้เตียงวะ <laughs> ก้มลงก้มหน้าทำท่าเหมือนกำลังจะหาของอะไรบางอย่าง มองทุกซอกทุกมุมอะไรอย่างนี้อ๋อเปล่าห้องน้ำเออท่านผู้ชมนึกภาพตามนะครับพี่ชายอารมณ์เหมือนคุณไปเจอคนคนหนึ่งที่กำลังเปิดฝาโอ่งสองสามโอ่งทำไมต้องเป็นโอ่งด้วยวะเออนั่นแหละแล้วคุณก็ถามเขาไปว่าหาอะไรในโอ่งเหรอครับในนั้นมีแต่น้ำนะครับแล้วฝั่งตรงข้ามก็จะตอบกลับไปว่าอ๋อพี่มอเตอร์ไซค์ผมหายอะพี่มึงหามอเตอร์ไซค์แต่มึงหาในโอ่งเนี่ยนะ what the fuck
What the fuck, bro?
ไม่ว่าจะมองยังไงคงไม่มีใครซ่อนห้องน้ำไว้บนใต้พื้นหรอกมั้ง <laughs> ใช่เลยไว้คิดเหมือนกันเลยยกเว้นเรื่องโอ่งที่กูสมมุติขึ้นมา <laughs> อ๋อน้องก็อาจจะคิดว่าห้องน้ำเนี่ยอาจจะต้องแบบมีห้องลงห้องลับเพราะว่าเป็นถึง proxy ผู้ยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยแหละคิดถึงขั้นห้องน้ำจะต้องเป็นห้องลับด้วยเหรอวะคือถ้าเกิดกูทำห้องน้ำเป็นห้องลับแบบห้องลับสุดยอดเลยจริงๆเนี่ยวันใดวันหนึ่งกูเกิดสงครามบุกขึ้นมากว่าจะถึงห้องน้ำที่มันอยู่ในห้องลับสุดยอดเนี่ยผมว่าสงครามแม่งสงบศึกพอดี <laughs> แม่งเลยแม่งอันมาอยู่ข้อหาที่หาห้องน้ำไม่เจอเพราะว่าห้องน้ำแม่งเสือกอยู่ในห้องลับสุดยอดคิดไม่ถึงเลยห้องมันจะดูธรรมดาขนาดนี้ <laughs> เหมือนโดนประเมินสูงไปหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช็อตตมัตเตะเดี๋ยวชั้นบนเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะชิบหายแล้วเบลอย่าให้นางรู้ว่าห้องเรานั้นมีอะไรบ้างมันมีหนังลับสุดยอดที่ไม่อาจให้ดูได้เออหนังอะไรอะพี่มันเขียนว่าเลทสิบแปด
へえ。
<laughs> ไม่นะนางกำลังจะรู้ความลับของเราเราต้องขวางไว้อย่าให้นางขึ้นไปได้
じゃ、いいよね。あたし関係者だし、ありがとう。
เอาเฮ้ยพี่พี่ทำใจดีๆไว้พี่พี่เป็นไรพี่
ดูจากอาการแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าอาการโดนตกสินะ
โอ้ไอสลัดเสียงมึงแม่งอาการหนักกว่าพี่คนนี้อีกสรุปพี่เป็นเฮียอะไรวะเนี่ยโอ้โหพูดไม่เคารพรุ่นพี่เลยไอสลัดแม่งเฮียชัดเจนมากพูดขนาดนี้มึงด่าพ่อกูเถอะฟังนะเอมุฉันไปเล่น
เออโอ้
quest เอลเลนมานายก็รู้ว่าฉันนั้นรักตัวละครนี้มากขนาดไหนสิ่งที่ฉันได้เจอใน quest นี้เออแม่งแสบตาสลัดโอ้โหพี่เล่น quest จนแสบตาอย่างนั้นเหรอเปล่าเฮียฝนแม่งเข้าตามึงเห็นไหมเนี่ยว่าฝนตกเนี่ยสิ่งที่ฉันเจอใน quest เอลเลนมามึงดูรูปนี้ โอ้โหเชี่ยอะไรวะเนี่ยแม่งรูปโคตรจะน่ารักเลยชุด hood ก็ทำให้ emotional damage โอ้โหเช็ดเป็ด damage ถึงขั้นเจาะเกาะเลยเหรอพี่กระเป๋าตังค์กูก็จะโล่งโจ้งโอ้ยเฮียแม่งน่าสมเพชชิบหายเปิดดูแม่งมีแต่เหรียญสลึงห้าบาทไม่มีสักแอะบั้นท้ายแห่ง over squad ก็จะมาแล้วอีหยังวะอีนี่มาไงเนี่ยแล้วเกี่ยวเฮียอะไรกับ quest เอลเลนวะพี่เปล่าไม่ได้เกี่ยวกันแค่จะบอกไว้ว่ากระเป๋าตังค์กูจะโล่งกว่านี้ถ้าเกิดคนนี้มาแม่งหลุดไปไกลเลยเข้าเรื่องแป๊บที่ฉันเป็นแบบนี้เพราะว่าฉันไม่สามารถต้านทานซีนนี้ได้ถ้านาย simp เอลเลนนายต้านทานไม่ได้แน่ลัทธิเอลเลนจะไม่สั่นคลอนเออว่าแต่เอมุนายคง simp เอลเลนเหมือนกันใช่ไหมเออไม่ก็พี่พี่แม่งก็มโนไปเรื่อยวะสำหรับผมมันก็แค่ตัวละครธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปเท่านั้นนะมันน่ารักก็จริงแต่ว่าผมเฉยๆกับตัวละครนี้ครับพี่เออเออเออฮะ มึงว่าอะไรนะอ้าวอยู่ๆโทนเสียงพี่มันก็เปลี่ยนเฉย what the fuck เออผมพูดว่าตัวละครนี้มันเฉยๆสำหรับผมนะพี่ And his name is John C. ถ้าอย่างนั้นขอยืมห้องน้ำส่วนตัวหน่อยขอบคุณนะโอ้โห อาตัวบิด เยี่ยมสุดยอดหมีหมีทำดีหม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 ีขอบคุณที่ทำซีนน่ารักน่ารักของเอลเลนให้กับผมเอาคนที่ดูอยู่รออะไรครับกราบถวายเลยสิครับผมขอกราบไหว้สรรเสริญบูชาณที่นี้ คือเอาจริงๆนานๆทีจะมีซีนน่ารักน่ารักแบบนี้ของเอลเลนนะก่อนจะมีเนื้อเรื่องของตัวเองให้เราดูให้เราได้เล่นเนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าบทของตัวละครตัวเนี้ยค่อนข้างจะจางมาก ถ้าไม่นับ quest ความสัมพันธ์ของตัวละครที่อยู่ตาม map แต่ละ map เนี่ยบทนางคือน้อยมากเอาจริงคือแทบไม่ต่างจากตัวประกอบ A พอรู้อย่างนี้เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมเริ่มมองแรงหมีอย่างแรงเลย ถึงจะมีซีนเล็กๆน้อยๆจากเนื้อเรื่องหลักในบทที่สามก็เถอะแต่มันก็แค่นั้นครับคือตัวเด่นตัวหลักตัวดำเนินเนื้อเรื่องของบทที่สามเนี่ยมันจะมีอยู่ที่พี่วอนซะมากกว่านะคือตัวอื่นยังพอมีบทพูดนิดๆหน่อยๆยังพอมีปฏิสัมพันธ์กันแต่ว่าเอเลนเนี่ยไม่มีไปสังเกตดู <laughs> เลยรู้สึกยังไม่เติมเต็มอะไรมากเท่าไหร่แต่พอมาเป็นเนื้อเรื่องของตัวเองเท่านั้นแหละก็คาดหวังว่าจะได้เติมเต็มแล้วก็เออกูสมพอปากแล้วมันดูไม่มีเฮอะไรมากแต่ว่าฉากแต่ละฉากที่เขานำเสนอมาให้แต่ละฉากเนี่ยส่วนตัวที่เป็นคนรักตัวละครนี้แบบหัวปักหัวปั๊มมากโลกภายนอกไม่รู้ส้นตีนเฮอะไรแล้วตอนนี้เล่นไปไม่กี่ฉากโลกของผมกลายเป็นสีชมพู I'm the Barbie Girl ไปแล้วถึงกับลุกขึ้นยืนออกมาเต้นไม่จดจ่ออยู่กับ quest ละไอ้เหี้ยที่แท้เอลเลนมาขอใช้ห้องน้ำก็เพื่อที่จะเปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มของวิตเลีย Housekeeping อ๋อขอยืมห้องน้ำเพื่อมาเปลี่ยนเป็นชุด maid นี่เองโอเคอ่ากลับมาเป็นชุดตามปกติของนางแล้วแบบนี้สีค่อยเป็นเอลเลนที่เราคุ้นเคยขึ้นมาหน่อยใส่แล้วดูดีขึ้นเยอะบวกกับหน้าตานี่โคตรจะแจ่มใส <laughs> แจ่มใส <laughs> อ่าฮะเนื้อหาว่าจ้างที่จะให้เราไปทำนั้นก็คือกู้คืนข้อมูลบางส่วนใน Hollow อ่าฮะแล้วยังไงต่อครับผม
それだけ。
หมดแล้วมีแค่นี้แหละเออเออฮะเป็นคำขอที่รวบรัดได้ใจกูมากพูดแค่สิ่งที่จะให้เราไปทำปุ๊บก็มีแค่นี้แหละจบแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากรับเลยแล้วกันเจ็บคอว่ะหมายถึงคนเล่นเนี่ยไม่อยากจะพากเยอะเจ็บคอเอ้ยท่ายืนแอนิเมชันใหม่มันคือแอนิเมชันท่ายืนหลับของนางนี่เอง <laughs> โอ้โหแม่นางนี่นอนทุกที่ได้จริงๆว่ะผมอยากหลับแซบๆได้อย่างนี้บ้างอะดูหน้านางมันสบายตรงไหนวะมันแซบยังไงมือถือของเอลเลนมีสายเข้ารับหรือไม่มันก็ต้องรับแหละมีอยู่ตัวเลือกเดียวเนี่ยรับสายไปหนึ่งทีผู้ใดโทรมาเนาะ เอาเอ้ยฉลามมัมมัมอ๋อนี่คือฉายาที่น้องห้ามให้เราพูดเหรอเนี่ยฉลามมัมมัม <laughs> เสียเป็นเฮียอะไรวะเนี่ยอ๋อมันคือฉายานี้นี่เองฉายาที่น้องนั้นไม่อยากจะให้เราเรียกนะฮะฮ่าอย่างนี้นี่เองมันคือฉายาฉลามมัมมัมจกมกฮะเอ๊ะทำไมมันมืดจังเลยอ่ะฉลามมัมมัม <laughs> ฉลามมัมมัมเอเลนอยู่หรือเปล่าเอ้ยดูหน้าก็รู้ว่าไม่อยู่ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยน้องโรบี้นี่จะเป็นคนที่สนิทที่สุดของเอเลนนะแล้วก็ดูเป็นผู้หญิงที่ดูเอ่อบองบองดีวะแค่มองหน้าก็รู้เลยว่านางนี่คือลิงช้างแน่นอน คือสรุปสั้นๆง่ายๆเพื่อนของเอเลนทั้งสามคนเนี่ยทั้งรูบี้มอนนาแล้วก็ลินนะมันจะทำงานเกี่ยวกับการสัมภาษณ์อะไรบางอย่างและเผอิญเผอิญเอเลนก็ติดงานพอดีซึ่งงานที่นางทำนี่คือแบบมันไม่ใช่งานที่เด็กนักเรียนธรรมดาทั่วๆไปนั้นจะสามารถทำได้แล้วเหมือนเพื่อนเอเลนเนี่ยจะไม่รู้ด้วยว่านางนั้นทำงานเกี่ยวกับอะไรนะเพราะว่าเอเลนนั้นเก็บเป็นความลับเอาไว้อารมณ์ชีวิตของเอเลนเนี่ยแม่งเปรียบเสมือนปีเตอร์พาร์เกอร์เลยแม่งใช้อยู่สองชีวิตเหมือนกันก็คือใช้ชีวิตในวัยเรียนแล้วก็ใช้ชีวิตในการทำงานแต่รายหนึ่งเป็นซูเปอร์ฮีโร่ส่วนรายนี้เป็น maid สาวใช้ที่กระทืบ Ethereal ได้นิดหน่อยเออพอพูดอย่างนี้ก็น่าหยิบมาพูดเป็นประเด็นเหมือนกันนะว่าทำไมเอเลนนั้นถึงมีสถานะที่โคตรต่อสู้จะโคตรเก่งขนาดนั้นสามารถรับมือกับภัยพิบัติ Hollow ได้อย่างสบายๆทั้งๆที่สถานะของเอเลนเนี่ยไม่ต่างจากเด็กนักเรียนมปลายธรรมดาทั่วๆไปเลยเออน่าหยิบออกมาพูดเล่นเหมือนกันอันนี้ใครอยากให้พูดก็คอมเมนต์นะครับ <laughs> ผมขอรวบรัดตัดฉากไปที่หน้า cutscene แล้วกันนะเพราะว่าผมไม่อยากจะเอาในเรื่องฉาก dialogue บทสนทนานี้มาเปิดเผยคือไม่ใช่อะไรหรอกคือแม่งยาวไอเวนใครอยากรู้เรื่องเองก็ไปเล่นเองครับพี่ <laughs> ผมแค่มา react เอเลนให้ดูเฉยๆไม่ได้จะมาเล่นเนื้อเรื่องแบบเต็มๆก็เข้าใจผมด้วยก็แล้วกันอีกอย่างมันจะทำให้คลิปนั้นไม่ต้องยาวมากใครอยากรู้เรื่องเองก็ไปหาเล่นเองได้ครับพี่แต่ถ้าเกิดไม่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีหลายช่องทางให้เราดูได้อยู่แล้ว <laughs> อันนี้ผมมาสลิ่มล้วนๆคือเน้นหวีดตัวละครก็ไม่เน้นเฮ่อะไรทั้งนั้นดังนั้นตัดฉากไปที่ช่วงสุดท้ายที่ผมเล่นเลย
Two thousand years later.
งั้นแสดงว่าที่จริงพวกเธอรู้อยู่แล้วงั้นเหรอเนี่ยคือตอนนี้เพื่อนของเอเลนทั้งสามคนเนี่ยรู้ความจริงแล้วว่านางเนี่ยทำงานอะไรนะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนางนั้นถึงปกปิดงานที่ตัวเองทำสงสัยนางจะดูสไปเดอร์แมนมากจนเกินไปพลังอันยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งเอ้ยเท่ชะมัดฮะบทพูดนี่คุ้นๆนะคือถ้าเกิดใครรู้จักบทพูดเมื่อกี้นี่ก็ยินดีด้วยคุณไม่เด็ก <laughs> คนที่เคยเล่นจะรู้กันดีว่าบทพูดนี้มาจากไหน
คมหอกของฉันเป็นดังสายลม นี่เท่ชะมัด
อะไรกันเนี่ยฉันอุตส่าห์ปิดเป็นความลับตั้งขนาดนี้เพื่ออะไรวะเนี่ยที่ปิดเป็นความลับเนี่ยเพราะว่ากลัวคนรอบข้างจะเป็นอันตรายหรือเปล่าวะบอกแล้วอย่าดูสไปเดอร์แมนเยอะ เออช่วยไม่ได้ถ้าเกิดตัวตนของฉันถูกเปิดเผยฉันอาจจะต้องย้ายโรงเรียนโอ้โหมันขนาดนั้นเลยเหรอวะแค่เพื่อนรู้มันต้องขนาดนั้นเลยเบอร์น่าสงสัยอ่าแต่ถ้าเกิดย้ายโรงเรียนตอนนี้แล้วก็ก็ไม่ต้องทำการบ้านปลายภาคแล้วโอ้เยี่ยมวิธีรับมือการบ้านปลายภาคเดินไปหาอาจารย์แล้วก็พูดต่อหน้าอาจารย์ว่าอาจารย์เขาผมขอลาออก
別に大したことじゃないし、
เออเอาเถอะเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรมากเรื่องแบบนี้ฉันชินไปแล้วล่ะแสดงว่าเคยย้ายโรงเรียนบ่อยสินะอืม
慣れてる。
double ซัดแบบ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 
そうだ、
โอ้จริงสิขอยืมใช้ห้องน้ำอีกสักหน่อยนะเอาละจังหวะนี้แหละไอ้ไว้ระหว่างที่นางนั้นเข้าห้องน้ำไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่จังหวะนี้แหละไปตีป้อมฮั่นแน่คิดอะไรอยู่ระหว่างที่เรารอนางไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องน้ำเราก็หยิบมือถือมาตีป้อมเพื่อฆ่าเวลาไง
またお手洗い借りるね。
you know คิดว่าผมนั้นจะทำไอ้สิ่งนั้นหรือยังไง <laughs> มันต่อจากนี้ต่างหากแล้ว เอ้ยโปรไฟล์โทรศัพท์ของเอเลนโอ้ยโคตรน่ารักผมอยากได้โปรไฟล์มากมีขายไหม
わざわざ言わなくていいって。
<laughs>
น่ารักจริง <laughs> เสียงกูไปแล้ว โอ้ยคุณผู้ชมครับดูครับโอ้โหรูปขนาดรูปน้องโกรธนี่ยังโคตรจะน่ารักมันมุจุมากเลยอะ <laughs> อะไรคือมุจุวะเพื่อนๆเธอน่ะชวนเธอไปเที่ยวนะนี่ดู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 หาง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 ใส่น่ารักจัดเพื่อนๆเอเลนนั้นชวนเธอไปกินของหวานมันๆที่ให้สารเอ่อสารอะไรวะสารสารพิวรีนศูนย์มันคืออะไรวะขนาดไอ้ไว้ยังงงตามผมเลย
あの子たちお誘い？バイト終わったら砂糖と油のカロリー爆弾を食べに。
<laughs> มันคืออีหยังวะพวกเธอบอกว่าการไปกินของพวกนี้ด้วยกันเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพเพื่อนทั้งสามยังคงรักนางอยู่ครับผมฉันไปได้หรือเปล่านะโอ้ยไปได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาหรอกเธอ
に食べるのも友情の証なんだ。私、行ってもいいのかな。
心配なら
ถ้าเธอเป็นกังวลก็ลองไปถามความเห็นของทุกคนใน Victoria Housekeeping ดูก็ได้นะและรูปคนน่ารักโดยเฉพาะพี่
ビクトリア家政のみんなに相談してみたら。
でもみんな、
วอน แต่ทุกคนก็คงอยากจะให้เอเลนนั้นทำตามความคิดเห็นของตัวเองแหละนะ
きっとエレンがやりたいようにやってほしいって思ってるはずだよ。
อืม แน่นอนทำตามใจเถอะลูก โอ้ยโหรูปนี้โคตรโคตรชอบเลยโหรูปนี้นางสวยมาก ผมชอบสายตาแล้วก็รอยยิ้มของน้อง งาน art นี่ดีมาก ผมนี่ถึงกับต้อง perfect
It was perfect. Perfect.
perfect ทีนี่น้ำลายเต็มจอกูเลยเนี่ย
ありがとう。
อืม ขอบคุณนะ
行ってくる。
งั้นฉันขอตัวก่อนนะ โอ้โห แล้วตัดจบด้วยรูปนี้ โอ้โห สวยมาก
It was perfect. Perfect. Perfect.
อ่าถึงจะไม่ได้มีคัดทรง cutscene อะไรมากก็เถอะนะ ของเอเลนนี่มีแต่ภาพ comic ไงแต่ว่าภาพแต่ละภาพที่นางปรากฏตัวออกมาเนี่ย ผมชอบนะ มันทำให้ต่อม simp ของผมนั้นกระตุกจิตกระชากใจกูมาก ถึงจะไม่มี cutscene แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าโอเคผ่าน แต่สิ่งหนึ่งใน quest ที่ผมสนใจมากๆเลยนั่นก็คือชุด hood ของเอเลน <laughs> คือเหมือนเหมือนหมีแอบหยอดๆอะว่าแบบเอาเข้ามาใส่ใน cutscene แล้วเนี่ยคนเขาจะสนใจหรือเปล่าอย่างเงี้ยใช่ผมโคตรจะสนใจ ถ้าในอนาคตมีให้ขายมาเมื่อไหร่แล้วก็ครั้งนี้ไม่มีไตให้ขายแล้ว แต่ขายตัวแทน <laughs> หยอกหยอกเอาฮาเฉยๆอันนี้ <laughs> อ่าโอเค ถือว่าวันนี้feel good ดีสำหรับผมต่อให้ quest จะเป็นยังไงก็ช่างแล้วเนี่ย ผมแค่เห็นหน้าน้องผมก็มีความสุขแล้ว อะไรที่เกี่ยวกับนางเนี่ย ผมก็จะติดตามข่าวสารตลอดอยู่เสมอ เอาคำง่ายๆแบบซาเวทซาเวทหน่อยเลยนั่นก็คือเสพนั่นแหละ เสพทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ <laughs> ที่คำไม่โคตรเหี้ยเลย โอเค ไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม